สวัสดีครับผมหนุ่มอีสานล่องใต้ มื้อนี้ อยู่ภูเก็ตที่เก่าเหรอครับ ฝนตก พายุเข้า น่าจะอยู่สองสามมื้อหมดแล้วครับ หาแนวกินแล้วครับตื่นขึ้นน่ะคือสิกินหยัง ไปแมคโคร ก็เลยว่าว้ายเฮ็ดพะโล้ครับ พะโล้ตีนเป็ดปีกเป็ด ใส่ร่วมกันเลย เดี๋ยวเฮ็ดกินไว้หลายๆมื้อครับเอาจักสองสามมื้อหมดละ กินน้ำผู้เดียวมันจังรถ เดี๋ยวผมเห็นเบิ้งผมเตรียมไว้ให้เบิ้งแล้วล่ะครับผม ครับนี่ครับไปไมโครไปซื้อตีนเป็ดมาเนี่ย โลหนึ่งครับ ขาเป็ด ขาเป็ดโลหนึ่งหกสิบเก้าบาท อันนี้ปีกปีกบุญครับ อันนี้หกสิบบาท พอกินครับ หลายโพดร้อยกว่าบาทลงทุนร้อยกว่าบาทนี่ครับเต็มที่สองร้อย กินสามมื้อหมดแล้วผมว่าผู้เดียวเอา นะครับเครื่องผมกับผมมีอย่างไรครับสามเกลือนะครับรากผักชีพริกไทย กระเทียม นี่นะครับผงพะโล้เดี๋ยวผมสิลองใส่ผงพะโล้ของรสดีเบิ่งครับบ่รู้จะแซ่บบ่แซ่บ นี่ฮะ ฟ้าไทย โปุ๋ยกัก น้ำตาลปี๊บ ครับเดี๋ยวผมสิตำสามเกลือกันครับแล้วจังสิเอาไปผัดเดี๋ยวจังต่างมันเบิ่งไหมครับผม เอาครับจุดไฟนะครับ เดี๋ยวผมจะขั่วสามเกลือครับ ขั่วใส่นี่เลยครับ จังบ่ได้เปลี่ยนแลนใส่น้ำมันพืชลงไปครับ โอ้คุณครับ พายุเข้ามืดตึ๊บ ใส่น้ำมันพืชลงไปครับเดี๋ยวขั่วจังหน่อย ขั่วมันหอมครับจังสิใส่ ใส่หมด สามเกลือลงไปเลย จะมีรากผักชี มีรากผักชีมี กระเทียม แล้วก็มี เม็ดพริกไทยพริกไทยเม็ดครับ หัวมันหอมครับ พอหอมแล้วเดี๋ยวจะเอาน้ำตาลน้ำตาลปี๊บมาลงครับ โอ้ลมแห้งอยู่ข้างนอก ครับ ถึงลมครับอยู่ระเบียงนาข้างห้อง ขั้วแคบครับเฮ็ดหยังลำบาก เฮ็ดผู้เดียวตั้งบ่มีฮอดแคบหลายจะบ่มีฮอดหม่องตั้งขาตั้งกล้องครับ อ่ะ ผมเฮ็ดสูตรลัดครับผมจะบ่ขัวปกติผมจะขัวตีนเป็ดครับอันนั้นนะครับ ปกติผมจะ ขัวมันอันนั้นแน่แต่ว่า พื้นที่มันแคบครับบ่ไหว ลัดเลยเดี๋ยวผม สิใส่น้ำนี่ ปรุงเลยครับ แซ่บเหมือนกันครับ อ่าพอหอมจังหน่อยใส่น้ำตาลเลยครับ โอ้น้ำตาลปี๊บ เหนียว น้ำตาลมะพร้าวครับ แต่แต่ผมมักผมว่าท่านได้ใส่หลายได้ครับเด้อ เดี๋ยวมันจะ หวานพวกกันว่าหวานเยอะยังเติมไหมครับ เดี๋ยวไฟอ่อนครับมันแห้งแล้วมันจะไหม้โพด ให้มันน้ำหอมมันน้ำตาลละลายให้มันหอมหอมออกสีใหม่ๆนะครับ ใหม่ๆนะมันจะแซ่บ สีเริ่มเปลี่ยนแล้วครับ สีเริ่มเปลี่ยนผมจะเติมน้ำเลยนะครับ ผมจะใช้ผงพะโล้ลงไปผัดเลยแต่ผมบอกครับ ให้มันออกสีดำๆนะครับให้มันออก เวลานั้นต้มพะโล้มันจังสิมีสีออกใหม่ๆดำๆกินสีออกใหม่ๆจังน้อยหอมๆครับหอมน้ำตาล มือหนึ่งก็ถือกล้องมือหนึ่งก็ขัวบ่มีหดมือจับเตา ครับค่อยเฮ็ดครับ บ่ฟ้าว อ่าคอยเบิ่งไปครับ สูตรลัดครับสูตรลัดเสียเพื่อเอาครับ ไฟบ่ต้องแห้งเลยครับค่อยๆอ่อนไปครับ เดี๋ยวน้ำตาลมันสิไหม้โพด อ๋อ พอสีนั่นงามจังหน่อยแล้วครับ บางคนก็จะเอา ซุ่มขาเป็ดมาผัดใส่กับนี่ได้เลยครับ แต่ผมมันมันหม้อน้อยมันผัดบ่ได้นะครับ ซึ่งอันนั้น ผมนี่เติมน้ำลงไปอีกหน่อยก็ เอาขาเป็ดลงเลยครับแล้วก็ปรุงเลยครับ เริ่มได้แล้วครับใส่น้ำครับบาด นะ โอ้ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวคอยใส่น้ำครับ ใส่ไม่ต้องหลายนะครับเด้อ เดี๋ยวต้องค่อยเติมครับ เดี๋ยวให้นี่มันเดือดก่อนครับเดี๋ยวผมจะต้องเอาตีนเป็ดลงครับ น้ำผมจะเติมอีกนะครับ เบิ้งครับเดือดไปบุ่นนี่ โอ้เดือดแล้วครับเดี๋ยวผมเอา ตีนเป็ดลงเลยครับ เดี๋ยวโอ้พื้นที่ก็แคบแคบ ครับเด้อ ตีนเป็ดลงก่อนครับ เลย โลหนึ่ง ตีนเป็ดโลหนึ่งหมดเลยครับ ตีนเป็ดปีกเป็ดนะครับบัด ผมกินเบิดหมูบาทเลยครับเอา โอ้ยตีนเป็ดปีกเป็ด ครับ อย่างไร เดี๋ยวผมมีเติมน้ำให้ท่วมครับเดี๋ยวผมมีเติมน้ำให้ท่วมอีกละ อ่ะ เดี๋ยวผมเติมน้ำให้ท่วมแล้วผมจะเริ่มปรุงครับ ท่วมพ่อครับ ได้ เปิดครับ นี่ถั่วแล้วครับ หอมแล้ว ซีอิ๊วซีอิ๊วดำหวานครับ มักที่ดำหลายกับใส่หลายนะครับ อืม ซีอิ๊วขาวครับ ยี่ห้อยังยี่ห้อนี่หอมครับ ไปเลย ตามด้วย ซอสปรุงรสครับ อ่า ข้าวใส่ไรครับเดี๋ยวค่อยๆปรุงไปครับ ปรุงพะโล้กันครับ โอ้นี่ครับปรุงพะโล้ ไปไปเลย ใส่ไปเลยครับหม้อใหญ่ครับใส่เบิดไปเลยครับ จังปรุงอีกที่หลังนะครับเด้อบัดนี้พอเปียจังมาปรุงครับเดี๋ยวฝ่าใส่หยังครับ ผมก็เพิ่งใส่ยี่ห้อนี้แหละครับเพิ่งลองเบิ่งครับ ห่อนี้แซ่บซำใด อ่ะ น้ำใส่ได้แล้วครับ น้ำสีมาแล้วครับ โอ้ยแก้มเราดีวะเนี่ย พวกเขาก็ได้ครับ อ่ะ เดี๋ยว ผมเริ่มใส่ นี่ครับ ปลาไทยเขาว่าแซ่บ ผมว่าใส่หลายนะครับเอาทำนี่ละ เพิ่มความข้น อ่ะเดี๋ยวปิดไว้ครับ เกลือเกลือผมกระหยอดไปตั้งแต่ที่แรกแล้วครับ ไปตั้งแต่ตอนตำสามเกลือแล้วล่ะ อ่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนหน่อยยังมาเบิ่งกันครับผม ครับมาเบิ่งกัน <coughs> ตุนไปได้ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วครับ อ่า ครับมันจะมีฟองออกมาด้วยครับ แต่ว่าเฮาบ่ต้องตักออกเลยครับ เพราะว่ามันจะมีเครื่องเทศเครื่องหยังอยู่เดี๋ยวให้มัน เดี๋ยวประมาณจักชั่วโมงพุ่นละครับให้กาว่าเครื่องเทศออกเบิดพุ่นละครับจังตักฟองออก เพราะฉะนั้นเฮาตักออกตอนนี้ซุ่มผงพะโล้ซุ่มอิหยังมันจะออกไปนํครับ ให้มันตุนไปซะก่อนครับ กดๆให้มัน ลงไปให้น้ำมันท่วมครับผม อ่ะ ถิ่มไว้ครับผมจักชั่วโมงหนึ่ง ใจเย็นครับถอนทะ อ่ะ ครับ <coughs> บัดนี้ ได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วครับ เป็นยังไงเนาะ โอ้ เปียแล้วครับเปียแล้ว ต้องให้เปียไปแล้วจังไปได้ครับ เดี๋ยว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  โอ้ ตีนก็เริ่มเปียแล้วครับ ปีกก็เริ่มเปียแล้วครับ อีกจักครึ่งชั่วโมงครับพอดี อ่ะ โอ้โอ้เอาอีกครึ่งชั่วโมงยังมาเบิ่งกันครับผม เอาครับบัดนี้ชั่วโมงแล้วล่ะครับชั่วโมงกว่าแล้วล่ะครับ ว่าเป๊ะแล้วล่ะ โอ้ จังจังจัง เป๊ะแล้วครับพี่น้อง ตักไปซิมตัวครับบัดนี้ อ่ะ เป๊ะแล้วครับ เบิ่งแต่ละ นี่ครับเป๊ะแล้วครับยุ่ยแล้ว เอาโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตตักเดี๋ยว เดี๋ยวซิมเบิ่งกันครับเดี๋ยวซิมเบิ่งกันเป็นรสเลย โอ้โอเคครับหวานหอม ตำน้ำพริกเรียบร้อยแล้วเอาเดี๋ยวขออนุญาตครับผมเดี๋ยวตักก่อนครับผมยังมาเบิ่งกัน ครับผมนี่ครับตักใส่ถ้วยแตงหนาโอเคแล้ว ใส่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มสามรสครับ แก้มอย่างเดียวมื้อนี้ นี่ครับปิ๊บเปีย เอาเดี๋ยวผมมาชิมให้เบิ่งครับผม
รวจลงพื้นที่ดูแลด้วยตนเอง
เอาครับผม
ชุดเฉพาะกิจเคลื่อนที่เร็วและอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้ประสบภัย
ชิมเบิ่งครับบาดเนี่ย มันเป็นจังได
รวมไปถึงจัดชุดช่างสนามเข้าซ่อมแซมฟื้นฟูบ้านเรือนประชาชนที่ได้รับผลกระทบตลอดจนจัดเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรอำนวยความสะดวกเส้นทางการจราจรเคลื่อนย้ายสิ่งกีดขวางช่องทางการจราจรประกอบกับเพิ่มกำลังสายตรวจออกป้องกันเหตุและเพิ่มวงรอบในการตรวจตรา
ชิมนะครับชิมน้ำมัน อืม หอมหวานในพอดีครับ ออกเค็มนิดๆไป เตะกันครับ อืม
เพื่อเป็นการป้องกันมิจฉาชีพฉวยโอกาสซ้ำเติมนอกจากนี้ยังได้สั่งการให้เฝ้าระวังตรวจสอบกรณีการกักตุนสินค้าเพื่อจำหน่ายในราคาที่สูงอันเป็นการเอาเปรียบผู้บริโภคผบตรได้ให้ตำรวจทุกนายนะคะ
ตีนครับตีนเปียๆนี่ครับ เดี๋ยวซิมกันครับจัง จังใส่น้ำจิ้ม อืมละลายในปากครับละลายในปาก
คำนึงถึงความเดือดร้อนของประชาชนเป็นที่ตั้งหากมีบ้านเรือนประชาชนได้รับผลกระทบหรือได้รับความเสียหายให้ผู้กำกับสถานีตำรวจในพื้นที่นั้นเปิดโรงพักให้ประชาชนเข้าพักอาศัยพร้อมกับบริการน้ำอาหารยารักษาโรคสิ่งของเครื่องใช้จำเป็นในเบื้องต้น
ครับเปียเหนียว มันเปียมันเหนียวมันเหนียวแบบเหนียวนุ่มครับ มันเป็นเหนียวหยาบเด้
พร้อมกับประสานหน่วยร่วมปฏิบัติที่เกี่ยวข้องในพื้นที่เข้าให้การช่วยเหลืออีกทั้งยังได้กำชับให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความระมัดระวังยึดหลักความปลอดภัยเป็นสำคัญไม่ประมาทไม่ละเลยต่อมาตรการของสาธารณสุขที่ได้มีการกำหนดไว้ในระหว่างที่ยังมีการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด
น้ำจิ้มทุกอย่าง อืมหนังเมืองเขาพายุครับ อืม
สิบเก้า นอกจากนี้ก็ขอประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนประชาชนให้เตรียมรับมือและระมัดระวังอันตรายจากสถานการณ์ภัยธรรมชาติในครั้งนี้และให้ติดตามพยากรณ์อากาศและการประกาศเตือนภัยอย่างใกล้ชิดค่ะ
แจ๋ว เข้ากันไหมครับ จิ้มซีฟู้ดอ่ะ อืม
พูดถึงเรื่องของโนอึลนะคะแล้วก็ฟ้าฝนเนี่ยคุณผู้ชมหลายท่านคอมเมนต์เข้ามาอย่างเช่นคุณชุติมาภวภูตานนท์เนี่ยนะคะบอกว่า
อืม
สวัสดีค่ะทั้งสองท่านเนี่ยเมืองเลยฝนกำลังตกปล่อยๆนะคะแล้วก็เมื่อสักครู่เห็นอีกหลายท่านเหมือนกันที่รายงานเข้ามาบางท่านบอกว่าอยู่ขอนแก่นตอนนี้น้ำท่วมก็มีนะคะแล้วก็บางท่านนะคะ
โอ้เข้ากันนะครับ แล้วแกม แซ่บกว่าตีนไก่ครับ
บอกว่าอยู่จังหวัดบึงกาฬหรืออย่างไรนะที่ฉันเห็นแวบๆก็ตอนนี้หลายพื้นที่เนี่ยฝนมาแล้วรวมไปถึงกรุงเทพมหานครด้วยนะคะแล้วก็ยังรวมไปถึงสมุทรปราการด้วยก็รักษาสุขภาพแล้วก็
เดี๋ยวผมลองปีกกัน
ดูแลสุขภาพกันดีๆนะคะเพราะว่าฝนจะอยู่กับเราหลายวันพอสมควรค่ะ
นี่เลย
คราวนี้มาดูความคืบหน้านะคะคดีของบอสอยู่วิทยาซึ่งทางอัยการก็เตรียมจะแถลงคำสั่งฟ้องในคดีนี้หลังใช้เวลาพิจารณาสำนวนนานกว่าสองสัปดาห์ค่ะ
อื ม ละลายในปากครับ ละลายในปากเลย โอ้กินนี่ต้องต้องมีคนชงเราด้วยกันมีคนชงเราเนี่ย
นายสุวิทย์กุลรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดและอัยการพิเศษฝ่ายคดีอาญาสามนะคะในฐานะคณะทำงานและเลขานุการคณะทำงานก็เปิดเผยความคืบหน้า
บ่ได้เด้บ่ได้กินเนี่ย มันเปลี่ยน แซ่บๆครับหอม
คดีของนายวรยุทธ์อยู่วิทยาที่ขับรถชนดาบตำรวจเสียชีวิตซึ่งขณะนี้ทาง
หอมพะโล้พอดีครับ ไม่ได้หอมหลาย
คณะทำงานอัยการเนี่ยได้มีการพิจารณาสำนวนตามที่สั่งการ
ฝากกดติดตามด้วยนะครับเด้อหนุ่มอีสานล่องใต้
ให้พนักงานสอบสวนสน.ทองหล่อสอบสวนเพิ่มเติมเกี่ยวกับประเด็นความเร็วของรถนะคะแล้วก็ประเด็นการ
มื้อฝนตกไปไปให้ครับพายุมันเข้าสิสองสามมื้อพุ่นละ
เรื่องของการตรวจสารเสพติดประเภทโคเคนซึ่งเมื่อได้รับสำนวนดังกล่าวมาแล้วทางคณะทำงานอัยการก็จะมีการนัดประชุมพิจารณาทันทีแล้วก็พิจารณาเรื่องนี้มาอย่างต่อเนื่องนานกว่าสองสัปดาห์แล้วนะคะเพื่อความรอบคอบแล้วก็เพื่อความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
นั่งกินนอนกินอยู่เฮียนล่ะ เข้ากันเข้ากันครับ อืม ปีกแน่นอนครับ ถ้าดีก็อันวะ
จนกระทั่งได้ข้อสรุปเสร็จสิ้นแล้วด้วยสำหรับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะทางด้านของนายอิทธิพรแก้วทิพย์รองอธิบดีอัยการสำนักงานคดีอาญาในฐานะ
เดี๋ยวสิเฮ็ดคลิปไปฉลองผ่านกด YouTube อยู่ครับช่วงนี้มันพายุเข้า
หัวหน้าคณะทำงานก็มีการ
ว่าสิเอาหมูมาหันอยู่
นัดคณะทำงานเนี่ยประชุมอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อจะตรวจสอบความเรียบร้อยในการสั่งคดีก่อนที่จะมีการแถลงข่าวกับสื่อมวลชนในช่วงบ่ายสองของวันนี้ก็เหลืออีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงเนี่ยนะคะก็จะมีการแถลงข่าวโดยทางสำนักงานคดีอาญาค่ะ
ว่าท่านผมมีท่านมีหม่องหันอยู่ ผมผ่านกด YouTube ครับ รหัสพินบ่ทันได้ดอก ผ่านได้สามเดือนแล้วครับ ว่าท่านได้อยู่
เมื่อช่วง
รหัสพินก็ได้
ตั้งแต่เมื่อคืนวันที่ผ่านมาหลายคนคงเห็นความเคลื่อนไหวของผู้กองปูเข็มที่ออกไปแฉกรณีของตู้สล็อตที่พนมสารคามที่ฉะเชิงเทรานะคะโอ้ตอนนั้นแฉบอกคนนั้นจะต้องได้รับความเดือดร้อนคนนี้จะได้รับความเดือดร้อนพื้นที่ไหนพื้นที่นี้ใครเป็นผู้รับผิดชอบอะไรกันบ้างตอนที่ไลฟ์แล้วก็แฉ
แล้วสิได้เงินนำเขาบ่ อืม โอ้ กินผู้เดียวคือเก่าเหรอครับ ปวดเก่าเจ้าว่านมันเบิดดวง
เนี่ยนะคะตอนนั้นยังโอ้สดชื่นแจ่มใสนะคะ แต่พอหลังจากนั้นไม่นานกลายเป็นว่าถูกรุมรุมทำร้ายร่างกายจนสลบเหมือดค่ะเจ้าตัวได้เปิดเผยถึงกรณีนี้นะคะบอกว่าร้อยเวรเนี่ยบอกให้ปิดกล้องไลฟ์สดออกจากหน้าตู้ไม่ถึงห้าวินาทีก็ถูกรถล้อมหน้าล้อมหลังสามคันก่อนจะถูกคนนับสิบกรูเข้ามาทำร้ายร่างกายแล้วก็ตีจนแขนหักทุบที่หัวตาซ้ายเลือดซึมโดยเชื่อว่าเป็นแก๊งตู้สล็อตที่ได้ใบสั่งมาแน่นอนนะคะร้อยเอกทรงกลดชื่นชูผลอายุห้าสิบห้าปีหรือผู้กองปูเข็มเปิดเผยจากเตียงผู้ป่วยถึงวินาทีถูกรุมทำร้ายร่างกายหลังจากลงพื้นที่ที่อำเภอพนมสารคาม
จวดครับจวด เจียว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  เด้อมาเด้อ อืม ลองให้กินมั้งครับแซ่บดี บ่ข้าวเลยครับเพื่อนว่าข้าวเดี๋ยวบ่ข้าวเลยเป็ด เป็ดพี่พี่
จังหวัดฉะเชิงเทราซึ่งไปไลฟ์สดนำจับการตั้งตู้สล็อตผิดกฎหมายบริเวณจุดจอดรถประจำทางศูนย์การค้าสิริพนมตลาดโต้รุ่งถนนสายสามศูนย์สี่ฉะเชิงเทรากบินบุรีผู้กองปูเข็มถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลที่โรงพยาบาลพุทธโสธรจังหวัดฉะเชิงเทราก่อนที่ภรรยาและลูกสาวจะเดินทางจากจังหวัดพิษณุโลกเพื่อเฝ้าดูแลและย้ายไปรักษาอาการบาดเจ็บต่อที่โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะกรุงเทพ
ปีกไงขาไง อืม เอาครับผม พบกันไหมครับผม
ผู้กองปูเค็มบอกอย่างนี้ก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะคะตัวเองก็แยกตัวมาจากร้อยเวรซึ่งเดินมาส่งที่รถตู้ไฟ
คลิปหน้า เดี๋ยวจะ ขึ้นวันแท็กซี่เฮ็ดหยังกิน
และร้อยเวรบอกให้ปิดมือถือไลฟ์สดจนกระทั่งตัวเองเนี่ยขับรถออกมาถึงจุดดังกล่าว
ครับผมสวัสดี
ผู้กองปูเค็มบอกว่าขับรถ